มุทิตาจิตคารวะ ผู้ปิดทองหลังพระ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
เกษียณเกษมม่วนใจ๋
เกษียณเกษมม่วนใจ๋
พัฒนาชุมชนภาคเหนือ
พัฒนาชุมชนภาคเหนือ
นางทัศนีชัยคุณแสง หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
จันเจ้าเอ๋ย จะไม่ขอข้าวแกงแหวนใด ไม่ใส่ใจ ไม่ขอวอนจากดวงจันทร์ แม้ขอจันทร์ ตั้งใจฝันอย่างนั้นได้จริง มีสิ่งเดียว ที่คิดจะอยากขอจันทร์ จะขอ ให้มีแค่ใครคนหนึ่ง ที่จะไม่
นายสมานพั่วโพ ผู้อำนวยการสถาบันการพัฒนาชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้น อยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ คืนเปลี่ยนแม้วันผ่าน
นายวิทยาชุมภูคำ
กาล
พัฒนาการจังหวัดลำปาง
อยากจะมีคำพูดสักคำที่แทนความจริงจากใจที่มี อยากจะสื่อความหมายดีๆที่พอจะทำให้เธอได้เข้าใจ คำบางคำที่ดีสักคำหนึ่ง คำบางคำที่จะซึ้งกินใจ
นายประจักษ์จิตสายนาทีพัฒนาการจังหวัดลำพูน
ที่จะพอจะใช้แทนใจ จากฉัน แต่จะมีคำพูดคำใด ที่แทนความจริงจากใจให้กัน ต่อให้คำเป็นร้อยเป็นพันก็คงบรรยายไม่พอได้เหมือนใจ
นางอำไพบัวระดกพัฒนาการจังหวัดเชียงราย
ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่ คงจะ ดีกว่าคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสายใย ในหัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจที่คงมั่นที่ตัวฉันนั้นมีให้เธอ
นายประยุกต์สุดธัญรัตน์
มีหัวใจ
พัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์
และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ และจะมีเพียงพอมาให้เธอผู้เดียว
นายสุภชัย สุพันทอง พัฒนาการจังหวัดพิจิตร
ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่ คงจะดีกว่าคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสายใย
นางบุปผา อาภากุลอนุ ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างใน
นางกฤษณาอธิบดีผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน
เมื่อไรที่คิ ด ขึ้นมา
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์
บางที ยังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ
นางสาวโสภิตภูริสวัสดิ์
และยังคงยิ้ม
ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตร
ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ
นางอมรรักษ์วงศา ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์
แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ ถึงแม้ว่าเราจะห่างแยกคนละทางที่ไป ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจเมื่อคิดถึงเธอ
นางสาวอัชราเชียงทอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก
คิดถึงเรื่องราวเก่าๆและยังทบทวนถึงมัน และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่
นางทองเพียรศรีนุช พัฒนาการอำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง
ไม่อยากจะลาเธอเลย แต่ก็เช่นเคย หมดเวลา ยังไม่อยากลาเธอเลย เหมือนเดิมเช่นเคย หมดเวลา
นางวิภาดาวิบูลพันธ์ พัฒนาการอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ไปหมุนมา บอกลาสักกี่ครั้ง แต่หัวใจยังไม่เคยจะชินเลยสักที ยิ่งสุขยิ่งใจหาย ทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะฉันรู้ดีว่าจะต้องลาเธออีกครั้ง ความสุขเพียงไม่นาน แต่จะบอกให้เธอฟัง รักเธอรักดังๆแม้ไม่อาจรั้งวันเวลา
นางสาวปริศนา กันทิวาส พัฒนาการอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ไม่อยากจะลา เธอเลย แต่ก็เช่นเคย หมดเวลา ยังไม่อยากลาเธอเลย เหมือนเดิมเช่นเคย หมดเวลา หมุนไปหมุนม มาบอกลาสักกี่ครั้ง แต่หัวใจยังไม่เคยจะชินเลยสักที ยิ่งสุขยิ่งใจหาย
นางออนอนงกาพรหมพัฒนาการอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
ทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะฉันรู้ดีว่าจะต้องลาเธออีกครั้ง ความสุขเพียงไม่นาน แต่จะบอกให้เธอฟัง รักเธอรักดังๆแม้ไม่อาจรั้งวันเวลา ยิ่งสุขยิ่งใจหาย ทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะฉันรู้ดีว่าจะต้องลาเธออีกครั้ง ความสุขเพียงไม่นาน แต่จะบอกให้เธอฟัง รักเธอรักดังๆแม้ไม่อาจรั้งวันเวลา ความสุขเพียงไม่นาน แต่จะบอก
นางชนิกาสุปินะ พัฒนาการอำเภอปัว จังหวัดน่าน
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอ
นายชานรงค์กันภัย พัฒนาการอำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้
นางพิมลรัตน์
ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
ผลรักตาคำพัฒนาการอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
นางวัชรีสินธุสิริ พัฒนาการอำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานี
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยัง ไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้
เสียงหัวเราะ
นายสมจิตมะลิลาพัฒนาการอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร
ในวันนั้น ฉันยังจำจนวันนี้ นึกที่ไรรู้สึกดีและดีทุกๆเมื่อ แม้เวลาจะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย
นายสุรสิทธิ์โพธินพัฒนาการอำเภอบ้านไร่
ต่อให้โลกจะหมุน
จังหวัดอุทัยธานี
สักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเค
นายวิรัตเจริญดี
ย
หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนพิษณุโลก
ทุกอย่างฉันดูเหมือนฝัน ตั้งแต่เราได้พบกัน เธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องเอ่ย แม้เวลาจะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารัก